ข้อสอบตัวต่อไปครับ เราจะมาทำข้อสอบแบบอัตนัยนะครับ คือเติมข้อความ แล้วก็ไปที่ Create ครับ แล้วเลือก Quiz แล้วตั้งชื่อ ถามเลือก Subject หรือวิชา แล้วกด Next ครับ และทีนี้เราจะมาเลือก Open Ended ครับ แต่ก่อนเลือกเราต้องทำไมก่อนครับ ใส่รูปก่อน แล้วใส่ภาษา แล้วก็ใส่ชั้น ม.3 แล้วก็ Publish Visible to everyone นะครับ แล้วกด Save แล้วเราก็มาเลือก Open Ended คือข้อสอบอัตนัยนะครับ หรือข้อสอบปลายเปิด เราคลิกเข้าไป แล้วเราก็ตั้งคำถามเลยครับ ใส่รูปภาพก่อน แล้วก็ตั้งคำถาม เราได้ภาพมาแล้วเราก็คลิกเปิดภาพนี้ต้องเอามาจากนะครับ ในเครื่องของเรานี่แหละ แล้วกดดัน พอได้ภาพขึ้นมาปุ๊บ เราก็ตั้งคำถาม ครับ อธิบายวิธีการทำงานของเซนเซอร์ดิจิตอลแล้วเราก็ให้เวลาครับ 3 นาทีในการตอบ เพียงเท่านี้เองครับ เราก็ กด save นะครับ เราก็ได้ข้อที่ 1 แล้ว นี้ถ้าไปข้อที่ 2 เหมือนเดิมครับ เราก็ไปที่ new question แล้วมาที่ open ended แล้วเราก็เลือกรูปภาพก่อน กด Open กดดันรูปภาพจะเข้ามาครับ เราก็อธิบาย นี่ครับพอเราเสร็จแล้วเราก็ตั้งเวลา3 นาที แล้วก็กดเซฟครับ สมมติว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่มีการที่จะ แก้ไขแล้ว นะครับถ้าแก้ไขก็กด edit แค่นั้นเองครับ ถ้าจะคัดลอกก็กด duplicate ถ้าจะลบก็กด delete ถังขยะ นะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม publish ครับสมมติเสร็จพอแล้ว เราก็ publish เข้าไปอันนี้เราก็ปิดก่อน อันนี้เป็นลิงก์ เห็นไหมครับ เราก็เข้าสู่หน้า นะครับที่ว่าให้ทำข้อสอบ แล้วเราก็มาลองดู preview ข้อสอบอัตนัยนี้ครูต้องตรวจให้คะแนนเองนะครับ ระบบจะไม่ตรวจให้ นะครับขอแจ้งให้ทราบก่อน ลอง preview ดู ลืมบอกตรงนี้ครับตรงนี้เราก็ ให้ใช้ timer อย่างเดียวครับตรงนี้เราไม่เอา pop up power up กำลังต่างๆไม่เอา นะครับ เราใช้งานแล้วกด start ข้อ 1 อธิบายวิธีการทำงานของเซนเซอร์อนาล็อก เราก็ลองตอบ ผมก็ตอบแค่นี้ แล้วกด submit ครับ ที่ข้อ 2 ครับ แล้วก็ submit ต่อ นี่ก็เสร็จร้อยนะครับ เราก็มาดูคุณครูก็มาดูนี้ครับ นี่ เราก็ให้คะแนนนักเรียนครับ เพราะว่าในเรื่องของข้อสอบปลายเปิดหรืออัตนัยนั้น คุณครูต้องตรวจเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด แล้วเข้ามาดูใน My Library ครับ My Library อันนี้จะเป็นข้อสอบนะครับอัตนัย อันนี้เลือกตอบ ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ อันนี้เติมคำในช่องว่าง อันนี้อัตนัยนะครับ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำข้อสอบจะว่าข้อสอบไม่ใช่เรียกโพลนะครับ โพลสำรวจนะครับ